อ้าวสวัสดีครับแม่กำลังคาร์ดิโออยู่เลยครับผม หลายคนที่เป็นสายเวทครับ แล้วพอมาคาร์ดิโอครับ กลับพบว่าตัวของเขามีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ หรือพบว่าการพัฒนาของกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับผมมันชะงักงันหรือว่าช้ามากเกินไปครับ สิ่งนั้นที่เกิดขึ้นกับคุณครับผมนะครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า interference effect ครับผม ซึ่งเป็นสภาวะที่คุณสูญเสียกล้ามเนื้อ หรือพัฒนากล้ามเนื้อได้ช้า จากการที่คุณฝึกคาร์ดิโอนั่นเองครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการแก้และสาเหตุที่มาที่ไปว่าไอ้ตัวของ interference effect เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไร และเราจะจัดการกับมันได้อย่างไรนั่นเองครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ ไลน์ at Dip Six Pack ตอนนี้ได้เลยครับคำศัพท์สำคัญครับที่ผมอยากให้ทุกคนรู้จักในวันนี้ครับคือคำว่า interference effect นั่นเองครับซึ่งมันหมายถึงตัวของผลกระทบเชิงลบจากการฝึก endurance หรือว่าการฝึกคาร์ดิโอของเราที่มีผลโดยตรงต่อตัวของกล้ามเนื้อของเราครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสูญเสียกล้ามเนื้อ หรือว่าการที่ตัวของกล้ามเนื้อของคุณมันพัฒนาได้ช้านั่นเองครับโดยที่ในงานวิจัยครับผมถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Strength and Conditioning Research ครับจัดทำโดยดรวิลสันและก็คณะของเขาครับค้นพบว่ากลุ่มที่ฝึกทั้งเวทแล้วก็รวมทั้งตัวของคาร์ดิโอควบคู่กันไปครับแต่ในที่นี้คือถ้าเกิดว่าคุณฝึกคาร์ดิโอหนักและเนิ่นนานมากจนเกินไปครับจะส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาตัวของกล้ามเนื้อและอาจทำให้ร่างกายของเราสูญเสียกรดอะมิโนและทำให้คุณมีภาวะสูญเสียกล้ามเนื้อได้นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องของเชิงลึกเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของเราบ้างจากการที่เราสูญเสียกล้ามเนื้อจากการฝึกคาร์ดิโอครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่ามันจะมีอยู่สามอย่างหลักๆครับหนึ่งเลยคือการฝึกคาร์ดิโอครับกระตุ้นสิ่งที่เรียกว่า A M P kinase ครับผม เอ เอ็ม พี เค นะครับและมันไปยับยั้งสภาวะ mTOR นะครับผมก็คือเป็นสภาวะที่ร่างกายมีการสร้างมวลกล้ามเนื้อครับถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของสาย burn นะผมจะรู้จักคำนี้ครับคือ A M P kinase หรือว่า เอ เอ็ม พี เค ครับซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายมีการใช้พลังงานสำรองก็คือไขมันส่วนเกินของเรานี่แหละนะครับในปริมาณที่เยอะและก็สูงมากๆครับในขณะที่ mTOR นะผมสายกล้ามจะรู้จักดีครับมันคือสิ่งที่เรียกว่า mammalian target of rapamycin นะครับคือเป็นสภาวะที่ร่างกายมีการสร้างตัวของมวลกล้ามเนื้อหรือว่าเป็นสภาวะ anabolic ในร่างกายของเราครับดังนั้นนะครับผมนี่คือสิ่งที่มันย้อนแย้งกันคือถ้าเกิดว่าคุณคาร์ดิโอหนักมากนะครับหรือว่าคุณคาร์ดิโอเนิ่นนานจะส่งผลทำให้สภาวะ mTOR มันลดการทำงานลงครับดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายเวทนะครับที่ฝึกคาร์ดิโอหนักและเนิ่นนานมากเกินไปครับผมอาจจะทำให้สภาวะ mTOR ของคุณนะครับมันลดลงและทำให้คุณอาจมีโอกาสสูญเสียมวลกล้ามเนื้อหรือว่าพัฒนากล้ามเนื้อได้ช้านั่นเองครับ มาในเหตุผลข้อที่สองครับนั่นคือการที่เราฝึกคาร์ดิโอหลังจากที่เราฝึก weight training ครับผมจะทำให้ร่างกายมีการใช้พลังงานในปริมาณที่เยอะมาก ในบางทีนะผมเราใช้พลังงานมากจนเกินไปครับส่งผลโดยตรงต่อการฟื้นฟูในส่วนของร่างกายของเราครับเนื่องจากว่าการที่เราใช้พลังงานสูงเยอะมากๆ จะทำให้ร่างกายมีความเครียดสูง และจะส่งผลโดยตรงต่อเรื่องของการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อครับผมเนื่องจากว่าร่างกายของคุณมีการหลั่งในส่วนของฮอร์โมนคอร์ติซอลในปริมาณมากนั่นเองครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอว่ากล้ามเนื้อของคุณมันไม่ยอมพัฒนา หรือว่ามีการสูญเสียกล้ามเนื้อจากการที่คุณคาร์ดิโอหลังจาก weight ครับให้ดูเลยว่าร่างกายของคุณนะครับผมมันฟื้นตัวได้ช้าลงนั่นเอง และมาในเหตุผลข้อที่สามครับคือการฝึก weight training ควบคู่กับการฝึกคาร์ดิโอครับจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า concurrent training ครับซึ่งถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของสาย burn แล้วนะครับนี่คือเรื่องที่ดีนะเพราะว่าร่างกายจะมีการใช้ในส่วนของพลังงานเยอะมากกว่าการฝึกคาร์ดิโอเดี่ยวๆหรือว่าการฝึก weight training เดี่ยวๆนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดว่าคุณฝึก concurrent training คือ weight และคาร์ดิโอคู่กัน แล้วคุณกินอาหารน้อยครับร่างกายจะอยู่ในสภาวะทุพโภชนาการ และทำให้ร่างกายมีการย่อยเอาส่วนของโปรตีนครับผมมาใช้เป็นพลังงานให้กับร่างกายของเราครับผมทำให้คุณมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนั่นเองครับดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณเล่น weight คาร์ดิโอและกินน้อยครับแน่นอนเลยว่าคุณจะมีการสูญเสียกล้ามเนื้อชัวร์ๆครับ แต่มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับหลายคนอาจจะแบบมีข้อสงสัยเยอะมากๆครับเนื่องจากว่าหลายๆคนก็คือมีการฝึก weight ควบคู่กับการฝึกคาร์ดิโออยู่แล้ว และจะต้องฝึกแบบนี้นะครับเป็นประจำอยู่แล้วแล้วแบบมันทำให้เราสูญเสียตัวของกล้ามเนื้อจริงๆนี่หว่าแล้วทีนี้เราจะจัดการแก้ไขกับมันยังไงครับผมไม่ต้องกลัวครับทุกอย่างมีวิธีการแก้ครับผมซึ่งวิธีการแก้และก็วิธีการป้องกันครับมีทั้งหมด ห้า วิธีด้วยกันครับอย่างแรกเลยครับคือการแยกตารางการฝึก weight training กับการฝึกคาร์ดิโอของคุณให้แยกวันกันครับผมยกตัวอย่างเช่น คุณฝึก weight วันจันทร์นะครับวันอังคารให้ฝึกคาร์ดิโอนะครับวันพุธฝึก weight พฤหัสฝึกคาร์ดิโอนะครับให้มีการสลับวันกันไปครับผมครับการทำแบบนี้จะทำให้ร่างกายไม่มีความเครียดมากจนเกินไป และทำให้คุณสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อในทางตรงกันข้ามนะครับคุณจะสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อและสามารถลดไขมันส่วนเกินได้ อย่างมีประสิทธิภาพเพียงแค่คุณแยกวันเท่านั้นครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในวิธีการที่สองครับผมนั่นคือการแยกเวลาในการฝึกในวันเดียวกันครับยกตัวอย่างเช่น ในตอนเช้าคุณฝึก weight training นะครับพอมาในตอนเย็นคือให้คุณไปฝึกคาร์ดิโอครับโดยที่ key สำคัญของการแยกเวลาครับคือการที่ทำให้ร่างกายไม่มีความเครียดมากจนเกินไปจากการที่คุณออกกำลังกายเป็นระยะเวลาที่มันเนิ่นนานนั่นเองครับโดยที่การแยกเวลาครับผมเราควรแยกเวลาในการฝึกห่างกันนะผมสมมติคุณ weight เช้านะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะฝึกคาร์ดิโอในเวลาถัดไปครับให้อยู่ห่างกัน อย่างน้อยที่สุดคือ หก ชั่วโมงนะครับจะช่วยทำให้ร่างกายคุณสามารถฟื้นตัวได้ และทำให้ตัวของร่างกายไม่มีความเครียดมากจนเกินไป และทำให้คุณสามารถฝึกเวท และก็ฝึกคาร์ดิโอได้ในวันเดียวกันนั่นเองครับเพียงแค่คุณแยกเวลาในการฝึกซึ่งนักกีฬาอาชีพ หรือว่านักเพาะกายอย่างเราๆเนี่ยผมก็ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วครับ มาในวิธีการที่ สาม ครับ นั่นคือการฝึก HIIT แทนที่การฝึก steady state cardio นั่นเองครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่มีเวลาน้อยๆนะผมนี่คือเป็นข้อดีของคุณครับ คือคุณฝึก weight training ใช่ไหมครับผมในวันจันทร์นะครับพอมาในวันอังคารปุ๊บคุณฝึกเป็นพวก interval training นะครับก็จะเป็นวิธีการที่ทำให้คุณสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับโดยที่งานวิจัยครับผมครับมีการชี้ชัดเอาไว้หลากหลายงานวิจัยมากๆว่าการฝึก sprint training การฝึก HIIT การฝึก circuit training ครับผมช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อให้กับร่างกายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากกว่าการฝึกแบบ long slow cardio เป็นระยะเวลานานๆนั่นเองครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่สายวิ่ง คุณไม่ใช่คนที่เป็นนักวิ่ง หรือว่าไม่ใช่สาย endurance แบบยาวๆครับและคุณต้องการที่จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการสูญเสียกล้ามเนื้อจากการฝึกคาร์ดิโอของคุณครับให้คุณฝึก HIIT หรือฝึก circuit training แทนที่การฝึกแบบ long slow cardio นั่นเองครับผมมาในเทคนิคอย่างที่สี่ครับผมนั่นคือเรื่องของการจัดการเรื่องของสารอาหารนั่นเองครับถ้าเกิดว่าใครครับผมจำเป็นจะต้องฝึกเวทเสร็จปุ๊บนะครับแล้วต้องไปคาร์ดิโอเลยครับให้คุณรู้ไว้นะครับผมว่าหลังจากที่คุณฝึกเวทเสร็จแล้วนะครับร่างกายจะอยู่ในสภาวะ depletion ก็คือจะมีสภาวะที่พร่องในส่วนของไกลโคเจนในตัวของกล้ามเนื้อของเราครับวิธีการแก้ที่ทำให้ร่างกายไม่เจอกับสภาวะการสูญเสียกล้ามเนื้อจากการที่เราไปคาร์ดิโอหลังเวทนะครับนั่นคือการเติมในส่วนของกลูโคสนะครับแล้วก็ตัวของอิเล็กโทรไลต์รวมไปถึงตัวของกรดอะมิโนครับผมในช่วงระหว่างกลางก่อนที่คุณจะไปฝึกคาร์ดิโอครับสมมุติว่าคุณเล่นเวทเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับช่วงหลังจากที่คุณเล่นเวทเสร็จนะครับให้คุณทานพวกเวย์โปรตีน บี ซี เอ เอ นะครับอิเล็กโทรไลต์เช่นพวก Gatorade หรือว่าพวก Pocari พวกนี้ครับผมควบคู่กับการทานพวกกล้วยพวกนี้ครับจะช่วยส่งผลทำให้ร่างกายคุณมีพลังงานที่มากเพียงพอ และทำให้คุณมีตัวของกรดอะมิโนครับผมครับในการปกป้องในส่วนของกล้ามเนื้อของคุณ และทำให้คุณมีพละกำลังในเรื่องของการไปฝึกคาร์ดิโอต่อนั่นเองโดยที่ที่มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อตัวของกล้ามเนื้อของคุณเลยนั่นเองครับและอย่างต่อมานะครับผมนั่นก็คือเรื่องของการทานอาหารหลังจากที่คุณออกกำลังกายเสร็จแล้วครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเล่นเวทหนักนะครับแล้วคุณก็ไปคาร์ดิโอต่ออาจจะเป็นการวิ่งนะครับผมอาจจะเป็นการปั่นจักรยาน หรือว่าเป็นสายไฮบริดอย่างเราครับก็คือเราจะต้องมีการวิ่งเนี่ยครับหลังจากที่เราฝึกเวทอยู่แล้วใช่ไหมครับการทานอาหารหลังออกกำลังกายทันที หรืออย่างน้อยคือภายใน สี่สิบ นาที หลังจากที่คุณออกกำลังกายเสร็จครับมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยครับและที่สำคัญเลยคือการทานแป้งควบคู่กับโปรตีน หลังจากที่คุณออกกำลังกายเสร็จครับผมจะช่วยทำให้ร่างกายกลับเข้าสู่สภาวะ anabolic และยับยั้งสภาวะ catabolic นะผมก็คือร่างกายจะเข้าสู่โหมดของการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ฟื้นฟูกล้ามเนื้อทันทีนะผมและเราก็สามารถยับยั้งสภาวะ catabolic ก็คือสภาวะที่ร่างกายจะสูญเสียกล้ามเนื้อจากการที่เราออกกำลังกายหนักมันแล้วนั่นเองครับ และมาในเทคนิคอย่างที่ห้าครับผมอันนี้คือสำคัญมากๆครับถ้าเกิดว่าใครที่มีกำลังทรัพย์หรือว่าสามารถที่จะซื้อตัวของอาหารเสริมมาได้ครับผมแนะนำอาหารเสริมสองอย่างเลยครับหนึ่งเลยคือตัวของ creatine monohydrate ครับผมกับสองนะครับคือตัวของลูซีนนั่นเองครับโดยที่การที่เราทาน creatine monohydrate นะครับควบคู่กับตัวของลูซีนและมีเวย์โปรตีนหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วครับผมจะช่วยทำให้ร่างกายมีการฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมในส่วนของกล้ามเนื้อได้ทันทีนะครับและที่สำคัญเลยคือตัวของลูซีนครับผมจะช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนในร่างกายสูงขึ้นกว่าการใช้ บี ซี เอ เอ ถึงสี่เท่านะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เล่นเวทเสร็จนะครับคาร์ดิโอเสร็จแน่นอนว่าร่างกายใช้พลังงานเยอะมากมีการสูญเสียในส่วนของเส้นใยกล้ามเนื้อเยอะมากนะครับการที่เรากระตุ้นให้ร่างกายมีการฟื้นฟูในส่วนของกล้ามเนื้อที่เร็วครับผมจะช่วยส่งผลทำให้เราไม่สูญเสียมวลกล้ามเนื้อและที่สำคัญเลยคือมันจะทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้จากการที่เราฝึกหนักด้วยเช่นกันครับผมและการทานครีเอทีนหลังเวทนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะฟื้นตัวที่ดีนะครับการทานครีเอทีนครับจะช่วยส่งผลทำให้เราสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นตัวของเซลล์ของร่างกายของเราจะได้รับพลังงานที่เร็วมากยิ่งขึ้นครับผมทำให้คุณสามารถที่จะฟื้นฟูตัวของกล้ามเนื้อได้ดีเช่นกันครับดังนั้นฝากไว้เลยครับว่าการทานลูซีนควบคู่กับเวย์โปรตีนและการทานครีเอทีนหลังจากที่เราฝึกเวทเสร็จแล้วครับจะช่วยส่งเสริมทำให้ร่างกายของเราครับผมสามารถกลับเข้าสู่โหมดของการสร้างกล้ามเนื้อได้และช่วยปกป้องตัวของกล้ามเนื้อของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนั่นเองครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ดังนั้นครับผมสรุปตรงนี้ครับผมคือการที่เรารู้จัก interference effect นะครับผมไม่ใช่การที่ทำให้เรากลัวมากขึ้นนะครับแต่มันเป็นการที่ทำให้เราตระหนักว่าเอ้ยมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่จริงนะเว้ยและเราไม่ควรมองข้ามสิ่งนี้ครับผมครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณกลัวที่จะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อครับให้คุณทำตามวิธีการแก้ไขทั้งห้าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับก็จะช่วยทำให้คุณครับผมนะครับไม่ต้องกลัวกับสภาวะที่ร่างกายจะมีการสูญเสียกล้ามเนื้อจากการที่คุณฝึกคาร์ดิโอแล้วนะครับและสายไฮบริดทุกคนครับผมนะครับก็คือเราทั้งเวททั้งคาร์ดิโออยู่แล้วนะครับก็ให้คุณจัดตารางมาให้ดีนะครับผมได้รับสารอาหารที่มากเพียงพอและมีการพักผ่อนที่ดีมากเพียงพอครับก็จะช่วยครับผมทำให้คุณสามารถรักษามวลกล้ามเนื้ออันมีค่าของคุณและที่สำคัญเลยคือคุณสามารถที่จะสร้างมวลกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นมาได้ถึงแม้ว่าคุณจะฝึกแบบ concurrent training หรือว่าฝึกทั้งเวทแล้วก็คาร์ดิโอร่วมกันนั่นเองครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ